สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ดูจบแล้วมาคุยนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันหนังเรื่อง Killer of the Flower Moon เนาะ ก็ ชื่อไทยผมไม่รู้ ไม่รู้เลยรู้แค่ว่าหนังเรื่องนี้ ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเล่นนะ เออก็เลยอ่ะเออดาราคนนี้เราเคยเห็นแต่เด็กเนาะก็เลยไปดูเขาหน่อยเออจริงๆเคยเชียร์แกให้ได้ออสการ์มานานมากแล้วจนแบบแกเพิ่งมาได้ตอนเล่นอ่า เรื่องอะไรวะ ที่มันล้างแค้นให้ลูกชายอะไรประมาณนั้นที่โดนหมีตบอ่ะเออลีโอคนโดนหมีตบ <laughs> ประมาณนั้นก็ได้รางวัลออสการ์อ่ะคราวนี้เราก็มาเห็นเรื่องนี้กันเล่นก็เลยไปดู ก็ตอนแรกก็ลังเลอยู่ที่ลังเลไม่ใช่อะไรหนังแม่งนานมากครับสามชั่วโมงครึ่งได้ถ้าถ้าผม จำไม่ผิดนะที่หน้ามันขึ้นประมาณสองร้อย สองร้อยกว่านาทีอ่ะสองร้อยสิบหรืออะไรอ่ะไม่ใช่สองร้อยสิบด้วยอ่ะสองร้อยสิบห้าอะไรมันมันนานมาก นานจนแบบว่าผมคิดว่า เอ้ยเราควรจะต้องไปดูหนังนานขนาดนั้นเลยเหรอวะแต่ว่าเออไหนๆก็ ไหนๆมันก็เข้าโรงแล้วแล้วแบบหลายคนก็อวยมันแบบเยอะมากเนาะอวยแบบถึงขนาดว่าจะชนะออปเพนไฮเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยอ่ะไปดูซะหน่อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องย่ออะไรกันเนาะ อ่าเรื่องย่อเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากก็จะพูดถึง ชนเผ่าอินเดียแดงชนเผ่าหนึ่งนะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดมันชื่อเผ่าโฮเซสอ่ะเผ่าเนี้ย ก็เป็นเผ่าอินเดียแดงเราก็จะรู้ว่าสหรัฐก็คือไปบุกพื้นที่อินเดียแดงแหละแล้วก็จะเคลียร์กันได้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วอันนี้เขาก็แบบว่าอยากอยู่ร่วมกับพวกชนเผ่าได้เนาะ ก็เลยทางรัฐเนี่ยก็เลยมอบ พื้นที่ให้กับเผ่าโฮเซสเนี่ยอยู่ซึ่ง ถ้าผมไปอ่านมาเนี่ยก็การให้ที่เนี่ยก็ดูจะให้ไม่ดีเท่าไหร่ก็คือให้ที่ที่ อ่าเพาะปลูกไม่ได้กับพวกโฮเซสเนาะเออเพราะคิดว่าเผ่านี้มันไม่ได้เพาะปลูกอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะเออแต่ว่าไอ้พื้นที่ที่เพาะปลูกไม่ได้เนี้ยมันด้านเป็นแหล่งน้ำมันครับ คือมันมีน้ำมันอยู่ข้างใต้อะไรประมาณนี้ ก็เลยกลับกลายว่าชนเผ่าโฮเซสเนี่ยก็กลายเป็น คนรวยขึ้นมาในทันทีทันใดนะเพราะว่า ไอ้ที่นั้นอ่ะมันเป็น น้ำมันเนาะดังนั้นถ้าใครจะมาขอซื้อน้ำมันหรือทำแบบโรงอะไรก็มาต้องขอเผ่า โฮเซนเนี่ยทำนะเผ่าโฮเซนก็นั่นแหละครับก็รวย รวยไปโดยปริยาย อันนี้เมื่อเมื่อรวยเนี่ยก็ก็มีประเด็นเกิดขึ้นก็คือมีคนอยากจะได้เนาะซึ่งก็คนที่ดีหน่อยก็ไปขอซื้อหรือว่าอะไรอย่างงี้นะแต่ว่า มันมี เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นก็คือมีการตายของเผ่าโฮเซนเนี่ยเกิดขึ้นมาแบบเยอะมากอยู่ดีๆก็ตายบ้างอยู่ดีๆ อยู่ดีๆแบบโดนปืนยิงหัวเออ <laughs> อยู่ดีๆก็แบบ เฮ้ยนอนอยู่แล้วก็ตายไปเฉยแบบว่าอยู่ดีเป็นโรคที่แบบหาสาเหตุไม่ได้เหมือนไหลตายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ในในเรื่องใช้คำว่าเป็นกระษัยตายผมไม่รู้กระษัยแปลว่าอะไรนะเออว่านั่นแหละก็ก็ตายกันอย่างเงี้ยเนาะแล้วที่มันเลวร้ายกว่านั้นก็คือ เมื่อมีการตายเกิดขึ้นอ่ะเผ่าอินเดียแดงตายอะไรเงี้ยรัฐเขาไม่ได้ไปตรวจสอบหรือว่าอะไรอาจจะเป็นเพราะว่ามันมัน มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นแบบโบราณอะนะเออหมายว่ามันเป็นยุคประมาณปีพันเก้าร้อย สามสิบถึงสี่สิบห้ามั้งช่วงเกือบหลังเอ้ย ก่อนหรือหลังสงครามโลกอะผมจำไม่ได้ละเออน่าน่าจะ ช่วงช่วงนั้นน่ะเออ แหละมันก็เลยแบบว่า มันไม่ได้แบบเหมือนสมัยนี้เนาะที่แบบว่าเอ้ยมีการตายแล้วแบบต้องเข้าไปดูเอ้ยตายปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยยิ่งเป็นชาวอินเดียแดงแล้ว อ่ารัฐเนี่ยก็เลยแบบ ไม่ไม่สนใจมากเนาะหรือว่าไม่ไม่สนใจเลยในเรื่องมันมีถึงขนาดพูดว่าเออ <laughs> ถ้าคนตายเนี่ยยังมีคนสนใจนะแต่ชาวอินเดียแดงตายเนี่ยค่าความสนใจเท่ากับหมาอะไรประมาณนั้นนะนะเออก็ก็เลยแบบว่า คนอินเดียแดงก็ตายชาวโฮเซนเนี่ยก็ตายเป็นผักเป็นปลาอะไรประมาณนี้เนาะอยู่ดีก็ตายตายไปเรื่อยๆเนาะเออ เรื่องก็จะพูดถึงต่อจากนั้นอันนี้ก็ปูว่าเออพื้นเพของชาวโฮเซนและสถานการณ์ปัจจุบันเนาะอันนี้เรื่องก็พูดถึงตัวพระเอกเนี่ยที่กลับมาจากสงครามเนาะแล้วก็กลับมาอยู่กับบ้าน ของลุงตัวเองอะเออ แล้วก็ได้ไปพบรักกับ สาวชาวอินเดียแดงเผ่าโฮเซนเนี่ยแหละอ่ะคราวนี้ ประเด็นก็คือ เมื่อไปแต่งงานแล้วเนี่ย เมื่อไปแต่งงานแล้วนะตัวพระเอกเนี่ยจะเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมนี้ยังไงเนาะตัวเองจะเป็นคนฆาตกรรมเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือว่าตัวเองจะถูก อ่าคนที่ไม่หวังดีกับเผ่าโฮเซนเนี่ยฆ่านะก็คุณก็ต้องไปดูกันว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงตัวพระเอกเป็นคนทำไม่ได้ทำหรือว่ากำลังโดนหมายหัวอยู่ก็ไปดูเอาแล้วกันเนาะประมาณนั้นสำหรับเรื่องนี้ สามชั่วโมงครึ่งกันนะคุณไปดูได้ผมว่าน่าจะยังเหลืออยู่พวกอ่า อ่าตอนนี้ถ้าผมเดาผิดน่าจะเหลือแถวเมเจอร์สุขุมวิทแล้วก็เมเจอร์รัชโยไอ้พวกหรือไม่ก็พารากอนหรือเอ็มควอเทียอะไรแบบนี้ที่ที่มันมีแบบ อ่าโรงใหญ่ๆแล้วก็แบบว่าฉาย ฉายหนังแบบ ฉายหนังที่มันเป็นแบบ ใหญ่ๆอ่ะเออไม่ไม่ใช่หนังแบบอินดี้อะไรอย่างงี้นะคุณก็ไปดูได้อ่ะ โอเคคราวนี้มาพูดถึงความชอบส่วนตัวนะต้องต้องย้ำว่า อันเนี้ยความชอบส่วนตัวดังนั้นมันจะไม่เหมือนกับเพจที่คุณไปเห็นเพราะว่าอันนั้นก็มีความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเนาะอ่ะมาพูดถึง production ก่อนอ่าหมายถึงว่าฉากหรืออะไรนะผมว่าเขาทำได้ดีทำเหมือนเราย้อน แบบเหมือนไปดูหนังแบบสงครามทหารสมัยก่อนหรืออะไรเงี้ยนะเออหมายหมายถึงมันไม่ใช่หนังสงครามนะแต่ว่าบรรยากาศมันอะเหมือนแบบว่าเราย้อนไปช่วงระยะเวลานั้นที่เราเหมือนเราเห็นในสงครามหนังสงครามสมัยแบบตอนผมเป็นเด็กดูหนังสงครามเนี้ยภาพเมืองภาพรถมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเอออันนี้ก็คือ ทำ production แบบย้อนกลับไปนั้นนะมีรถที่แบบเหมือนตอนนั้นจริงๆสภาพการแต่งตัวอะไรเหมือนจริงหมดเออแบบว่าไม่ไม่ได้ดูขะเขินหรืออะไรอ่ะเออก็คือทำแบบว่า production เขาสมจริงๆเออก็ ยอมรับเลยว่าเอ้ยทำได้โอเคมากในในส่วนของ production เนาะ อ่ะคราวนี้มาพูดถึง ตัวเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องผมว่าเนื้อเรื่องเขาทำง่ายมาก คือเล่าเป็นเส้นตรงเลย ยาวจากต้นไปถึงจบเลย เราได้เห็น อ่า ตั้งแต่พระเอกกลับมาไปมีความรัก พัวพันกับคดีฆาตกรรม แล้วสุดท้ายมันจะจบยังไง ก็เล่าเป็นเส้นตรงนะ ก็ไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้มีหักมุม ไม่ได้มีอะไร คือพอคุณดูไปเรื่อยๆ คุณจะรู้แล้วว่ามันคืออะไร คือคุณจะรู้แล้วว่ามันทำไปทำไมเพื่ออะไรเนาะ อ่ะ แต่ว่า ประเด็นมันไม่ได้เล่าถึง มัน มันไม่ได้ มันเหมือนเขาไม่ได้โฟกัสให้เราเข้าไปแบบไปสนใจในเรื่องมาก เขาโฟกัสเกี่ยวกับ อ่า การ การคัดเลือกการ เหมือนการกระทำของตัวละครแล้วกันว่า เออ คนในเรื่องหรือตัวละครในเรื่องเนี่ยปฏิบัติชาวอินเดียแดงแบบไหนเนาะ เออ และชาวอินเดียแดงเนี่ย อ่า ปฏิบัติกับคนอื่นยังไง เออ การใช้ชีวิตเป็นคนรวยแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เราก็จะได้ไปเห็นเนาะ เอ่อ การปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองมันจะเป็นยังไง อ่ะ มัน มันจะเลวร้ายขนาดไหน หรือว่ามันจะสูงส่งขนาดไหน ก็ต้องไปดูนะ อันนี้ผมไม่อยากพูดมากเดี๋ยวมันจะสปอยเยอะเกินไป ก็ ถ้าเอามาเทียบนะ เนื่องจากมันมีคนชอบเอาไปเทียบ ออปเพนไฮเมอร์ ผมก็อยากจะเทียบเหมือนกัน โดยความคิดเห็นของผมอ่ะ ออปเพนไฮเมอร์ เขา เขาฉลาดในการที่จะเล่นตัดเส้นไปมาของเนื้อเรื่องเนาะ ตัดไปอดีต ปัจจุบัน อนาคต อะไร เอ้ย ไม่มีอนาคต อดีต ปัจจุบัน ใช่ไหม แล้วก็มันจะแบ่งเป็นสามช่วง ผมจำไม่ผิดเนาะ มันมีช่วงพิจารณา ช่วง ต้นสอบสวน แล้วก็ช่วงอดีต ไล่ขึ้นมาเนาะ มันสับไปสับมา อันนั้นอ่ะ มันทำให้แบบลุ้นไปกับตัวเอก ว่า เอ้ย ตกลง พี่แกจะรอดไหม ตัวออปเพนไฮเมอร์จะรอดไหม จากคดี แล้วแกจะรักษาชื่อเสียงยังไง หรือว่ามันทำให้เราแบบสงสัยตลอดว่า เอ้ย ไอ้ที่มันโดนอยู่ในห้องควบคุมอะไรเนี่ย มันเป็นเพราะสิ่งที่มันทำหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดจากสิ่งอื่นเนาะ มันก็ทำให้เราสนใจไปเรื่อยๆเนาะ แล้วมันก็แบบ ดูสนุกดูลุ้นกับตัวเอก แต่สำหรับเรื่องเนี้ย ผมว่ามัน มัน มันไม่มีอะไรผูกพันกับตัวละครทุกตัวเลยสำหรับผมนะ ผมไม่ได้ผูกพันกับตัวพระเอก กับตัวลุง กับตัว นางเอก ไม่ได้มีความผูกพัน ไม่มีอะไรทั้งนั้นกับ ไม่มีการเอาใจช่วย มีอะไรเหมือนเรานั่งดูชีวิตของคนนึงแล่นผ่านไป มันดูแบบว่า เออ แล้วไงวะ แล้วไงวะ อย่างนี้เลย มันไม่ลุ้นเลย เนื้อเรื่องแล้วที่อย่างที่ผมบอกเนาะ มันเรื่อยๆมาก มันก็ไม่มีหักมุมมีอะไร มันก็เลยแบบ อ่ะ เอาเลยพี่ เต็มที่เลย พี่จะเล่นอะไร พี่เล่นเลย แบบเรานั่งดูเขาว่ามัน มันจะไปจบลงตรงจุดไหนแค่นั้นเอง มันไม่มีการลุ้นนะ นั้นส่วนเนี้ยผม รู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ให้อะไรที่แบบน่าสนุกอะไรขนาดนั้น ไม่ ไม่ตื่นเต้น ไม่เร้าใจ ไม่ ไม่แบบถึงขนาดจบแล้วมันไม่ได้แบบอิ่มเอมใจอะไรทั้งนั้น มันแบบจบแล้วก็จบไปอ่ะ เออ อ่าผมผมพูดเพราะว่าผมรู้สึกแค่นั้นจริงจริงๆ ถ้าผมเป็นคนสหรัฐ อ่ะหรือว่าผมเป็นแบบชนเผ่าอินเดียอะไรแล้วไปดูเรื่องนี้อาจจะอินกว่าก็ได้นะเพราะว่าไอ้พอมันเป็นเรื่องที่มันแบบผูกพันกับตัวเองหรืออะไรเงี้ยมันจะน่าสนใจอ๋อ ออปเพนไฮเมอร์เนี่ยอาจจะผูกพันกับผมในเรื่องของวิทยาศาสตร์หรืออะไรนะเพราะว่าผมเป็นเด็กสายวิทย์เรียนวิทยาศาสตร์มารู้จัก คนนู้นคนนี้นะมันเลยดูว่ามันจะดูว้าวๆแต่ว่านี้คือ เราไม่ได้ผูกพันอะไรกับนี่เลยคนสหรัฐเราก็ไม่ใช่ อ่าสนใจสหรัฐไหมก็ไม่ประวัติศาสตร์เขาผมก็ไม่สนใจอะไรมันก็เลยดูแบบไม่ไม่ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับในเรื่องเลยก็แค่ไปดู แค่นั้นนะนะ <laughs> ประมาณนั้น อันนี้ถ้าถ้าจะชมเรื่องนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ควรชมน่าจะเป็นอ่า การโชว์ การโชว์ให้เห็นแบบความ อ่าจะใช้ว่าความจริงไม่ได้เนาะอ่าเอาเป็นว่า มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่สามารถปฏิบัติต่อมนุษย์ด้วยกันได้ได้ระยำขนาดนี้ต้องพูดคำนี้นะคือเขาทำให้เห็นเลยว่าคนเราแม่งแบบ จะดีจะชั่วคือมันมีหมดอะดีสุดชั่วสุดมันก็มีนะเราเราจะได้เห็นในเรื่องนี้เลย เออเราก็จะได้เห็นว่าเอ้ยคนเรามันทำให้เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดได้เนี่ยมันทำได้ขนาดไหนเราสามารถหาบางสิ่งบางอย่างมาเพื่อ ให้เหตุผลในการกระทำของตัวเองได้แบบได้เลวระยำขนาดไหนคุณไปดูได้นะครับมันเลวระยำมาก <laughs> ถึงขนาดที่ผมว่าโอ้โหมึง มึงแบบทำได้เนาะ <laughs> แล้วก็ อ๋ออีกอันนึงมุกตลกของเขาอันนี้มุกตลกเขาแบบมาในจังหวะที่แบบโอเคถูกเวลาแบบ ดูแลหามันจะมันมันมีไม่เยอะครับแต่ว่ามันมาถูกมาตรง มาแล้วทำให้เราตลกได้ไปกับมันนะนะผมดูแล้วแบบอ่าโอเคสุดยอดพี่พี่มาถูกแบบ หัวเราะเลยเออประมาณนั้นนะก็ ประมาณนี้ โอเคก็นี่เป็นความชอบทั้งหมดของผมนะก็คราวนี้มาให้คะแนนหนังเรื่องนี้เนาะโดยส่วนตัวเนี่ย เนื่องจากความที่มันเรื่อยๆของมันแล้วก็สามชั่วโมงครึ่งอ๋ออย่างหนึ่งสามชั่วโมงครึ่งเนี่ย ผมว่ามันดูได้เรื่อยๆนะหรือว่าดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆมันไม่มีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะจบมันมันมันเป็นความดูได้เรื่อยๆแต่ว่ามันดูได้เรื่อยๆแบบที่ ไม่ได้ลุ้นอ่ะเออประมาณนั้นละกันโอเคถามว่า ถ้าคุณไปอยากอยากไปดื่มด่ำอ่ะโอเคคุณได้ดื่มด่ำแบบอิ่มๆเลยเต็มที่โอเคก็โดยส่วนตัวผมเรื่องนี้นะผม เนื่องจากมันมันเรื่อยๆมันไม่ได้แบบ ดึงดูดอะไรขนาดนั้นแล้วข้อคิดมันก็ไม่ได้อะไรมากนะในสำหรับผมเนี่ย เออดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ว้าวไม่อะไรมากนะผมว่าเรื่องเนี้ยสำหรับผมนะผมให้แค่ ตอนนั้นผมรูดบัตรไปดูวันพุธพอดีนะดูวันพุธมัน ดูที่อ่า เมเจอร์สุขุมวิทเรื่องนี้คือผมไล่ดู list หนังโรงหนังแถวบ้านแล้วแม่งไม่มีฉายเลยแม่งมีแต่โรงเนี้ยที่ผมสามารถไปดูได้นะก็วันนั้นไปดูวันพุธมันที่เมเจอร์สุขุมวิทมันมีโปรว่าเอ้ย อ่าดูหนังวันพุธหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ว่าผมใช้ M-Pass เนาะนั้นก็ค่าเท่าเดิม อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทวันนั้นที่ที่รูดดูนะสำหรับผมเรื่องนี้ประมาณสักร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนี่คือโอเคเลยดูดูแบบไม่คิดอะไรแต่ถ้ามันขึ้นสองร้อยเนี่ยผมก็จะเริ่มคิดว่าเฮ้ยมึงทั้งเรื่องให้ให้ได้เท่านี้จริงดิวะต่อให้มันจะยาวแค่ไหนก็เถอะนะแต่ว่าเฮ้ยมึงแค่นี้วะจบมึงก็แบบ ไม่อิ่มเอมใจไม่อะไรเลยอะคือแบบอ่าโอเค จบแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยนะว่าตอนจบมันสำหรับผมมันมันแย่ มากเออสำหรับผมนะคือมันมันควรจะทำให้อะไรดีกว่านี้เออ แต่ไม่เป็นไรก็กลับกลับประมาณนี้นะร้อยร้อยหนึ่งสำหรับผมดูแล้วไม่ตะขิดตะขวงใจที่จะเสียตังค์ดู โอเคเราไปพูดถึง ตัวข้อคิดแล้วกันเนาะข้อคิดในหนังเรื่องนี้ สำหรับผมผมเก็บได้อันเดียวเลยก็คือ อ่า เราทำให้เห็นว่าเอ้ย คนที่ คือคนอะ เวลาเขาแสดงออกกับเราอะ เราไม่รู้เลยว่ามันคือเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง อ่ะ อันนี้แบบคุณเห็นในเรื่องคุณต้องไปดูคุณจะรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เขาแสดงออกกับสิ่งที่เขาต้องการอ่ะมัน มันคนละเรื่องกันดังนั้น มนุษย์เป็นสิ่งที่น่ากลัว เอองั้นเวลาคุณแบบ ไปอ่ะอย่าเพิ่งไปเชื่อใจใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออสำสำหรับผมนะเรื่องนี้มันสอนให้เราคิดประมาณนั้นอาจจะดูแบบโหแม่งมาจากโลกนรกหรือว่าอะไรหรือเปล่าทำไมมึงคิดอะไรแบบนั้นแต่ว่าการที่จะทำอะไรจะเชื่ออะไรก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างนะเผื่อใจไว้ว่ามันอาจจะไม่จริงหรือว่าสงสัย ไว้ก่อนนะเราอาจจะตั้งเราอาจจะลดโล่ลดการป้องกันลงเวลาเป็นคนสนิทแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ว่าลดจนหมดเลยนะมันก็ต้องตั้งโล่กันไว้บ้างนะกลัวไว้บ้างว่าเอ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าวะต้องมีเผื่อใจไว้สักนิดนึงเนาะอย่าเพิ่งไปเทใจให้หมดว่ามันใช่หรือไม่ใช่อะไรประมาณนั้นนะอันนี้ที่ผมได้นะ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะจริงๆมันก็เกี่ยวกันเลยนี่แหละก็คือ มนุษย์เนี่ย คนคนนึงมันสามารถหาวิธีให้ตัวเองเอาตัวรอดได้ สุดๆเหมือนกันในเดี๋ยวคุณจะได้เห็นเดี๋ยวไปขยายแล้วกันเดี๋ยวไม่อยากพูดตรงนี้มันจะสปอย ถ้าใครอยากฟังแบบเต็มๆก็ไปดูให้เสร็จแล้วก็มาฟังสปอยหรือฟังสปอยไปเลยก็แล้วแต่แต่ว่าไปดูเถอะนะจะได้มาคุยกันรู้เรื่องอ่ะ ก็ ประมาณนั้นแหละครับก็ ในเรื่องเราจะได้เห็นเลยว่าคนเรามันพลิกไปพลิกมาได้ตลอด เออ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันเออ <laughs> พลิกไปพลิกมาได้ตลอดเพื่อที่ จะเอาชีวิตรอดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณจะได้เห็น เออในเรื่องคุณจะเห็นแล้วว่าอ๋อคนเราแม่งก็ไม่มีอะไรมากหรอกมันก็ทำเพื่อเอาชีวิตรอด อ่ะประมาณนั้นละกันข้อคิดมีสองเรื่องเนาะเออที่ที่ผมได้แบบตรงๆนะเออ โอเควันนี้ ก็สำหรับใครที่ได้อะไรเยอะกว่านี้เนาะเออก็ ไปดูกันจริงๆมีอีกหลายคนอีกหลายที่ผมอยากอยากจะไปฟังแนวคิดของเขาเนาะเออว่าเอ้ยเขาเขาเขาคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้เนาะแต่ว่าผม ไม่อยากไปอ่านก่อนดู เพราะว่าอ่านแล้วเหมือนโดนไบแอดมา ผมก็โดนไบแอดเหมือนกัน ไอคนที่มาบอกว่า เก้าจุดห้า เต็มสิบบ้าง สิบ เต็มสิบบ้างเนี่ย คือแบบ เฮ้ย มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันแบบ <laughs> นะ โอเค ผมก็อยากฟัง โอเค อ่ะ ก็ ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสปอยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาคุยกัน ที่ผมบอกว่าตอนจบมันไม่ค่อยโอเคเนี่ย เพราะว่า ตอนจบเนี่ยมันมันมีมันมันมีฉากก่อนจบใช่ไหมที่พระเอก กับนางเอกมานั่งในห้องแล้วคุยกัน แล้วนางเอกก็ถามพระเอกถามว่าเป็นไงบ้างเออพระเอกบอกว่าเอ้ยมันได้พูดความจริงทั้งหมดแล้วมันรู้สึกโล่งมาก ช็อตนี้แม่งพีคมากเลยนะ แล้วนางเอกก็ถามมาแล้วที่เอามาฉีดให้ทุกวันอ่ะมันเป็นอินซูมันคืออะไรทำไมฉีดแล้วตัวเองรู้สึกป่วย พระเอกมันก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งเนาะคือมันก็ไม่กล้าพูดความจริงแหละคือถ้าพูดความจริงมันก็แบบว่า ก็คือมึงกำลังฆ่าเมียอยู่แหละแต่ว่า มันคิดว่ามันคงจะหลอกเมียมันได้หรือมั้งมันก็เลยบอกว่า หรือจริงๆมันอยากจะอยู่ต่อหรืออยากจะได้สมบัติหรืออะไรผมไม่รู้นะเออหรือว่ามันไม่กล้าที่จะพูดความจริงทั้งหมดแต่ว่าปากมันบอกแล้วว่ามันได้พูดความจริงหมดแล้ว นางเอกมันก็เลยถามเนาะว่าเอ้ยยาที่ฉีดมันคืออะไรพระเอกมันก็เลยบอกว่าก็คือแค่อินซูลินนะ เอกก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ก็เลยตัดจบไปว่าโอ้มึงโกหกกูแต่ว่าไม่ได้พูดนะสายตาแล้วก็เดินออกไป แล้วหนังก็ควรที่แบบ ไปตัดจบประมาณว่าเอ้ยมีฉากให้เห็นหน่อยว่านางเอกไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงตัวพระเอกสภาพชีวิตหลังจากนั้นเป็นไงแต่อยู่ดีมันตัดไปที่ละครวิทยุหรือละครแบบ ที่แบบเหมือนแบบละครเวทีหรือที่มาสรุปหนังสรุปข่าวเออแต่ผมว่าน่าจะเป็นอ่าละครวิทยุมั้งถ้าให้ผมเดานะ เออประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ตัดมาพูดว่าจุดจบแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยมึงทำแบบ แบบตัดมาหาให้เห็นบทสรุปของแต่ละคนที่มีแต่ละคนเป็นตรงนั้นหน่อยแต่ว่าอันนี้ก็คือ มาพูดแล้วพูดแล้วก็พูดแล้วก็พูดแล้วก็ตัดจบ ผมก็แบบ ฮะ คือ อะไรวะ คือมันควรจะบิ้วแบบว่าให้แบบ ให้จบหน่อยนะอย่างออปเพนไฮเมอร์เนี่ยมันถึงจะย้อนไปตอนที่อ่าตัวออปเพนไฮเมอร์เจอไอน์สไตน์แล้วคุยกันเรื่องไอ้วิไอ้ปฏิกิริยาลูกโซ่อะ ตรงนั้น <laughs> คือ มันจบได้ดีมากแต่อันนี้คืออะไรอะทำไมมึงมาจบอะไรแบบเนี้ยคือแบบ มันดูแบบไร้พลังเสียเหลือเกินคือเข้าใจว่าอยากจะแบบตัดจบเหมือนว่าไม่มีใครพูดถึงการฆาตกรรมของชาวโฮเซสชาวโฮเซสก็ยังเป็นเหมือนหมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนว่าแบบแบบไม่ได้ให้ค่าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า แล้วแล้วไงอะ คือมันควรจะต้องได้อะไรเยอะกว่านี้ป่าวะคือแบบ ผมเซ็งตอนจบมากเลยนะคือแบบ เฮ้ยมันควรมีอะไรมากกว่านี้ดิ เออประมาณนั้นเนาะ วันนี้ ไอซีนหนึ่งที่ผม อ่า สิ่งหนึ่งที่ชอบอ่ะก็คือตัวละครพระเอก ที่แบบกลับคำพูดไปคำพูดมาตอนแรกบอกจะอยู่ฝั่งนั้นตัวนั้นอยากจะอยู่ฝั่งนี้อะไรเงี้ยคือแบบ คือผมเข้าใจความเป็นคนแบบ คนแบบหัวอ่อนคนที่แบบว่าจะเอาชีวิตรอดเลยนะคือแบบตอนแรกเนี่ยโดนพวกตำรวจเนี่ยจับไปแล้วก็เค้นนะนะซึ่งแม่งเค้นได้เหี้ยมากคือไม่ได้กระทืบนะคือปล่อยปล่อยให้ยืน แล้วก็บอกว่าอ่ะเนี่ยแหละกูจะถามมึงเลยตอนมึงยืนเนี่ยแล้วหลับก็ไม่ให้หลับก็ถามไปเรื่อยๆสองสามวันแหละให้แบบให้มันล้าจนแบบว่าคิดอะไรไม่ออกแล้วแล้วก็ให้พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะ เราเห็นเลยว่า ตัวพระเอกแม่งแบบอ่ะมึงให้กูทำใช่ไหมกูก็ทำพอไปเข้าห้องพิจารณาศาลปุ๊บไปเจอไอ้ทนายอ่ะ ทนายมันบอกมันก็เป็นทนายกูเลยไอ้ช็อตนั้นก็ฮานะบอกว่ามึงจะเป็นทั้งทนายทั้งอัยการเอาทั้งฝ่ายจำเลยและ ไอ้ฝ่ายคนของพยานอัยการได้ไงวะคือแบบเหี้ยกูอย่างงงแต่ว่า ตามหน้ากฎหมายอาจจะไม่เคยมีเคสนี้มั้งก็เลย ก็เลยแบบปล่อยไป แล้วพอพระเอกแม่งไปโดนญาติแม่งบอกว่าเฮ้ยเอาเนี่ยก็กลับคำเฉยคือแบบอ้าว นี่คือมึงอยากเอาตัวรอดขนาดนั้นเลยเหรอคือแบบมึงไม่ได้จะทำเพื่อความถูกต้องเลยคือเราเห็นเลยว่าตัวพระเอกเนี่ยไม่ไม่ได้อยากทำเพื่อความถูกต้องหรืออะไรทั้งนั้นคืออยากเอาให้ตัวเองรอดคือใครพูดตรงนั้นก็เชื่อใครพูดฝั่งนี้ก็เชื่อเออประมาณนั้นน่ะ คือตอนสุดท้ายเหมือนเหมือนจะดีนะที่แบบว่าลูกตัวเองเสียแล้วแบบว่าเอ้ย กูต้องแบบเปลี่ยนละกูต้องแบบอยากไปอยู่กับเมียละอยากจะไปแบบว่า ชดใช้ความผิดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สุดท้ายว่าไงอ่ะก็ยังโกหกเมียอยู่ไม่กล้ายอมรับความจริงนะเอออยากจะเอาตัวรอดหรือว่ากลัวอะไรสักอย่าง <laughs> ก็ทำให้เราได้เห็นความแบบ อ่อนแอของ จิตใจของคนเลยนะคือถ้าคุณ ถ้าคุณยึดมั่นมันตั้งแต่ต้นอ่ะก็อาจจะแบบ ถ้าถ้าถ้าสมมติว่ายึดมั่นในความที่ว่า จะพูดความจริงจะแบบ ยอมรับผิดอะไรเงี้ยก็ควรจะต้องบอกเขาหมดนะว่าเออตัวเองเป็นคนฆ่าหรืออะไรคือ ไอ้ช็อต ตอนพิจารณาเอ้ยเราเอาใจช่วยนะว่ามันจะพูดจริงหรือเปล่าเช่นตอนที่มันแต่งงานกับนางเอกเนี่ย เราก็เห็นได้เลยว่า ตัว ตัวพระเอกเนี่ยเหมือนจะรักนางเอกจริงๆนะไม่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบ ทำเพราะว่าอยากจะแบบฆ่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า <laughs> มันมีความย้อนแย้งกับตัวเองก็คือมึงไม่อยากฆ่าแฟนตัวเองแต่ว่า มึงรักแฟนตัวเองนะแต่ว่ามึงให้แฟนตัวเองกินยาแบบนั้นเพื่อให้ตายคือผมแบบ อ้าวตกลงมึงยังไงกันแน่วะคือแบบตัวละครนี้ไม่มีความซับซ้อนความยัด ความขัดแย้งกับตัวเองอ่ะคือไม่อยากให้มือตัวเองเปื้อนเลือดเหรอก็ไม่ใช่ว่ามึงก็เป็นคนฉีดยาด้วยตัวเองคือมึงทำมึงคือมึงมึงมือเปื้อนเลือดแล้วแหละแล้วมึงก็แบบให้คนไปฆ่านะคนนี้คือ มือมึงเปื้อนเลือดอยู่แล้วแต่ว่า ยังไงวะ คือแล้วตกลงไงมึงแค่แบบแค่อยากเอาตัวรอดใช่ไหมคือตัวละครมึงมีแค่นี้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันสร้างความสงสัยให้เราเนาะเออแล้วก็มันก็จะแบบนั้นจริงเพราะว่าเรื่องนี้มันมันมันไม่ได้เป็นเรื่องแต่งถ้าเรื่องแต่งเราสามารถแบบ สร้างตัวละครขึ้นมาให้มันเป็นแบบนี้แต่นี่เป็นเรื่องจริง ตัวละครมันก็เลยแบบว่ามันพลิกไม่ได้เนาะแต่ว่ามันมันก็ทำให้เห็นความเป็นจริงแหละเพราะว่าตัวละครที่เราสร้างในโลกนิยายอะไรเงี้ยมันอิงมาจากตัวละครจริงหรือว่าเราสร้างลักษณะนิสัยขึ้นมาเนาะแต่นี่คือมันเป็นเรื่องจริงแล้วเอามาทำเป็นละครเป็นหนังเออเราก็ได้เห็นว่าเออ คนเรามันก็ มีคนประเภทนี้อยู่นะคนที่พร้อมที่จะพูดทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดหรือว่าใช้ชีวิตเพื่อ เพื่อความสุขของตัวเองเท่านั้นอะไรเงี้ยตัวได้จาก ตัวเอกตัวพระเอกเป็นตัวอย่างเลย เออประมาณนั้น ก็ ผมไม่รู้นะว่าเขาจะตีความตัวเองไงแต่ผมมองว่าเออคนเนี้ยเป็นคนที่แบบ จะเอาตัวเองให้รอดอย่างเดียวหวังแต่ประโยชน์ของตัวเองเนาะประมาณนั้น คราวนี้ เราไปถึง ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือลุงของพระเอก ไอ้ลุงของพระเอกเนี่ยตัวตัวเหี้ยที่สุดในเรื่องนะคือแบบทำตัวเป็นมิตรแต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือกะแทงข้างหลังกะฆ่าแบบให้หมดเลยเนาะก็คือลุงของพระเอกเนี่ยมันก็คือ พยายามทำให้แบบคนในครอบครัวของตัวเองเนี่ยไปแต่งงานกับชาวโฮเซเนาะแล้วก็ฆ่าชาวโฮเซอื่นเนี่ยเพื่อจะฮุบสัมปทานน้ำมันทั้งหมดเนาะไม่ฮุบสัมปทานหรอกก็คือให้ได้สมบัติทั้งหมดมาเนาะพอได้สมบัติทั้งหมดมาก็ตัวเองก็จะได้ครอบครอง พื้นดินตรงนั้นทั้งหมดเนาะจากชาวโฮเซ เลยวางแผนฆาตกรรมเอายาไปแน่ให้คนกินมั่ง จัดฉากฆาตกรรมมั่งเดินเดินอยู่ปืนยิงหัวช็อตแม่งโหดมากนะแบบยืนอยู่ปืนยิงหัวคือแบบถึงขนาดแบบทำระเบิดระเบิดบ้านให้คนตายทั้งคู่โอ้โหแม่งโหดมาก แต่ว่า มันก็ทำตัวเป็นคนดีว่ารักอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไอ้ฉากเนาะจะเห็นได้ว่า เห็นได้ว่าแบบว่าเอ้ยเวลามันทำเลวปุ๊บมันก็จะบอกว่าเอ้ย ยังไงคนพวกนี้ก็ตายอ่ะเออแต่ว่าตายให้มันมีประโยชน์กับกูหน่อยไม่ได้เหรอ <laughs> วันนี้เราก็อ้างพระเจ้านะก็คือหาความชอบธรรม ให้ตัวเองคือคนเรามันสามารถหาความชอบธรรม ให้ตัวเองได้หมดแหละครับทุกเรื่องนะเออ มันเคยมีอ่าสัมภาษณ์ไม่เชิงสัมภาษณ์หรอกเออเหมือนแบบบันทึกอะไรบางอย่างเนาะของพวกทหารเยอรมันที่ฆ่าชาวยิวอ่ะ เออแบบว่าเป็นเพื่อนบ้านกันเลยนะเออแล้วแบบว่าเฮ้ยวันนึงไปเจอ อ่าไปไปแบบจะไปยิงแบบเจอเพื่อนบ้านแล้วคือเป็นชาวยิวจะฆ่าไอ้คนยิงคนมันน่ะไม่กล้ายิงแต่ว่าเพื่อนมันยิงไปแล้วยิงตัวแม่ตายไป พอยิงตัวแม่ตายไปเสร็จปุ๊บมันโดนบังคับให้ยิงไว้มันก็ยิงลูก คราวนี้คำถามคือเอ้ยแล้วทำไมมันถึงยิงเนาะมันก็บอกว่าเอ้ยที่มันยิงอ่ะเพราะว่ามันเห็นว่าแม่ตายแล้วไม่อยากให้เด็กคนนั้นน่ะมีชีวิตลำบากบนโลกนี้อีกก็เลยฆ่าซะคือแบบ มึงหาเหตุผลแบบนี้ก็ได้เหรอ คือ คือมันเป็นเรื่องปกติของของมนุษย์อยู่แล้วครับ ที่ อันนี้วิทยาศาสตร์นะ คุณสามารถหา เหตุผลในการทำการกระทำของตัวเองได้เสมอนะครับ เราต่างเป็นทนายให้ตัวเอง นะครับ ไม่ว่าคุณจะไปเตะหมาฆ่าแมวหรืออะไรอย่าง คุณทำไปแล้วอ่ะ คุณสามารถสร้างเหตุผลมารองรับได้หมดเนาะ อันนี้มันมีในหนังสือนะครับ คุณสามารถไปหาอ่านได้ครับ มันมีคนที่แบบมีโรค เกี่ยวกับอ่าในทางสมองแล้วมัน ตัดเขาเรียกว่า ตัดที่เชื่อมโยง ภาพและการรับรู้ออกอะไรประมาณนี้ เออ มันก็มีการทดลองว่า เอ้ย ทำไมแบบว่าเห็นภาพนี้ แต่ว่าในจริงๆสมองไม่เห็น แต่ว่าทำไมมันจับคู่กันได้ แล้วก็คนเราก็สร้างเหตุผลขึ้นมารองรับว่า อ๋อ ตอบอย่างนี้เพราะว่าแบบนั้นแบบนี้อะไรนะ เออ เราสามารถสร้างเหตุผลมา ให้ตัวเองดูดีได้เสมอนะ ในเรื่องคือไอ้ลุงเนี่ยมันตัวอย่างคนปกติที่สามารถหา หาแบบเหตุผลระยำมา เหตุผลมา อ่า เขาเรียกนะ เหตุผลมา support การกระทำที่ระยำของตัวเองได้แบบสุดๆเลย อืม คุณก็ไปดูแล้วกันนะว่าว่ามันคืออะไร ผมก็ ประมาณนี้ spoil ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ส่วนอื่นในเรื่องเนาะ ก็ อืม ที่ประทับใจก็น่าจะเป็นช็อตฮาๆของเรื่องที่ผมบอกเนาะ คือมันมาได้แบบ <laughs> มาได้แบบจังหวะมันโอเคอะ อย่างแบบ อ่า ไอตัว ไอที่ปล้นธนาคารอะ แล้วบอกว่า เอ้ย ไอ้นั่นมันบอกให้ส่งจดหมายมาว่าจะมาแหกคุก แล้วบอกว่า แล้วทำไมคุณไม่ร่วมด้วยอ่ะ ก็กูร่วมแล้ว แล้วสภาพกูเป็นยังไงอ่ะ ก็ยังติดอยู่ในคุก ช็อตดีแม่งฮามากฮาแบบ ช็อตมันฮาแบบ คือผมอยากให้แบบหนัง ที่แบบจะ จะ จะสอนมุกฮาเข้าไปในเรื่องอะ ควรจะทำประมาณเนี้ย คือแบบ ไม่ได้ยัดเยียดจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนแบบ อ่า เทียบกับหนังดังนี้เนาะ อย่างสัปเหร่อเนี่ย สัปเหร่อหลายช็อตโอเคมาก หมายถึงว่าหลายช็อตโอเคที่แบบมุกมันฮาแบบจังหวะกลมกล่อมเหมือนแบบ อ่า ของ ของเส้นหลังวะ ที่แบบกำลังแบบ อ่า เช็คของก่อนปิดร้านเงี้ย แล้วก็แบบว่าช็อตผีมาข้างหลังละ แม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งฮาแบบโดนผีหลอกแน่ แต่ว่าเปิดตู้ปุ๊บบอกว่านมบูดอะไรเงี้ย คือช็อตมันต้องอย่างนั้นเว้ย คือมันต้องฮาแบบนั้น ไม่ใช่แบบว่า มายัดเยียดเหมือนแบบ ไอ้แบบเราฮาแต่มันไม่ฮาเหมือนแบบ ฉาก อ่า ถ้าผมสมมติฉากที่ผมไม่ฮานะ ก็จะเป็นงานของสัปเหร่อเนี่ย จะเป็น งานแต่งกระเทย ไอ้งานศพกระเทย งานแต่งอะไร งานศพกระเทย ไอ้ช็อตนั้นน่ะเหมือนพยายามบิวให้ฮานะ แต่ว่ามัน มันไม่ได้ฮาสำหรับผม เออ ประมาณนั้นก็สำหรับเรื่องไอ้ Killer of the Flower Moon เนี่ย ช็อตฮามันฮาแบบไม่ยัดเยียด ผมว่าโอเค ในจังช็อตฮานะ ก็ ทั้งหมดก็เกี่ยวกับหนังเรื่อง Killers of the Flower Moon เนาะใคร ได้อะไรมากกว่าหรือว่ามีอีกแนวคิดที่ผมมองข้ามไปหรืออะไรก็มาโพสต์คุยกันได้นะผมก็อยากรู้ ว่าเอ้ย ที่เขาบอกว่ามันเป็นหนังที่จะมาฆ่าออปเพนไฮเมอร์เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันจะฆ่าตรงไหนวะเพราะว่าผมดูแล้วแบบ ออปเพนไฮเมอร์ก็ยังเหนือกว่าในในหลายๆมุมมองนะไม่ว่าจะเป็นอ่าข้อคิดความน่าสนใจเนื้อเรื่องหมายถึงว่าการตัดต่อทำให้เนื้อเรื่องชีวประวัติน่าเบื่อน่าเบื่อเป็นอะไรที่สนุกได้ขนาดนั้นเนาะเอ่อการแสดงผมว่านักแสดงแสดงได้พอๆกันหมดนะสีหน้าค่าตาผมมองว่าไม่ได้ต่างเท่าไหร่ก็เลยก็รู้ว่า <laughs> แล้ว มันอวยกันจริงก็ว่า <laughs> ประมาณนั้นนะก็สำหรับ ตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ